Smile, me, sister, サビピ、サプライズ、サギ。
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอตีหม้อสองห่อใส่ไข่ มึงจะเข้าใจหรือไม่ เขาจ้องจะเล่นคุณ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว หัวขาเข้าให้ ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะหน่อย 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 เข้าคุณธรรม แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า นี่แค่บอบอ